สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาแต่โมบุญแจกข่าวน้ำพอซาบ่แลมาแวะยามสาวจอยพี่น้องเฮาก็สิไปยามอาเฮาเลยเนาะ อาที่บ่อนเฮาไปหั้นแหละพี่น้องตัวเพิ่นปากบ่ได้ปากเสียงก็ค่อยหั้นแหละได้ยินว่าเพิ่นบ่สบายก็เลยสิไปเยี่ยมยามเบิ่งเลยมาแวะเบิ่งสาวจอยซะก่อนได้ยินว่าตกรถอันซาเล้งน้องดำว่าซั่น อัน เมื่อวานนี่ไกลไปอยู่หั้นบ่ได้แวะพี่น้องพาออกมาเฮ็ดอิหยังให้เอื้อยหั้นแหละเพราะว่าหมอดูหมอเดาเพิ่นอันนั้นเนาะเฮ็ดกล่องข้าวขอกข้าวขวัญให้ ก็มาแล้วบ่ได้แวะว่าสิไปอีกมื้อใหม่พี่น้องเอ้ยสิไปกับอีเสี่ยวเฮาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง นางงะเตอะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าเพราะว่าไปเฮือนบุญน่ะไปนำกันพี่น้องมาก็ไปจอบเพิ่นเลยเนาะ
ก็เลยมาแวะยิงจ่อย
อาก็เหลืออยู่ เหลืออยู่สองคนนั่นแหละลูกจักคนบุลูกพ่อ เอ้อน้องพ่อแม่เฮานะเหลืออยู่สองคนอาผู้หนึ่งก็อยู่เขมราฐเนาะ อาผู้หนึ่งก็นี่แหละผู้เฮาสิไปนี่แหละผู้ลูกสาวเพิ่นป้าผัวได้เงินค่าดองห้าหมื่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จอยก็ เจ็บแอวว่าซั่นลุกบ่ได้หาก็ลุกได้มื้อเช้านี่ไปหาหน่อไม้มาแกงแล้วว่าซั่น แล้วสาวบ่ได้พ้อตาดนเป็นแนวใด
มันจะแอบนะ
ต้อง
อืม
ก็ต้องงามเลยต้อง
จะอะไร
ต้องงามเล็บหมดนะฉันกกเลย เอลชักดำเจ้ากระดูกกูหักกูเจ้าแบบนี้
กูว่าเคี้ยวกูเดียวนี่น่ะคันสิเบิ่งพะย้านมันอายก้นมันน่ะพี่น้องเอ้ย
ฮะ บอกให้มันซ้ำซ้ำหนาว
มึงมึงมึงเงี่ยงแว่นเบิ่งบ่
อืม
อยู่อยู่เลิกใช่ป่ะ
ซ้ำนาว
ฮะ
อยู่อยู่ลุ่มๆก้นพู้นบ่
ลืมก้นไปแล้ว
เอาก็หม้องนั่งกึบลงนี่แหละก็เหลานี่
เออ
เออนางก็สึ่งเล็บซ้ำกกเลย
<laughs>
ดาว
เอ้ยกะสิเป็นผนังอะไรกะสิตกปึกลงเลยนะ
นางก็ฉีดยาไปสองเข็มพู้
เอ้าเขามาตั้งใจเขามาตั้งใจหนังได้แต่ว่า บอกหัวตัวเองโตซ้ำมาแต่ว่าก็ดาวสองคน ปนับปนับปนับสว่า
อืม
คุ้มใหญ่ครับโตแล้วเอาโตแล้วเอาดาวเอา
นางขี่ซาเล้งน้องดำพี่น้องเอ้ยไปหับอัน
ให้ให้คุ้มใหญ่ก็ยังแหลกปะ
ไปหับของจากผู้ใหญ่ใจดีอยู่บ้านเวินคูนพู้นบ่แม่นใกล้ๆบ้านเวินคูน
นะ เจ๊ไปต่อใช่ไหม
เจ็บยังไปต่อเซยกลับมาเจ็บแล้วจั่งมาฉีดยาหั้นใด
ค่ะ อืม
โพด
อัปไปบนคุกาไปนอน
ย่างก็บ่ย่าง
มันตายตายแล้ว
ฮะ
มันตาย
คันแม่นตายตายแล้ว
ตาย
<laughs> โอ๊ย
บ่ฮอดเอ็ก็เอ็ก็นอนแล้วเจ็บเจ็บแห้ง
อือๆๆๆๆเน่ามึงเอ้ยจะแม่นสาด
จนไข่
ตัว
ฉันฉันจะบอกแห้งแสบแห้งเจ็บแห้งเทโอ้ย
มึงอย่าหยามเฮ็ดบาดนี้กับซาเล้งน่ะ
งูมัน
บ่คันขี่บ่ไหวมันก็บ่เป็นหยังดอกกะละเนาะ
อืม
บักดำพานางขี่ไว นางไปหาหน่อไม้มาแกงพี่น้องเอ้ย
ต้นคุม
อืมต้นขุม
อุ้ยใหญ่เลยถ้าตั้งแต่เอาลงทางแต่มันบนคูนเขาบัดทางบนคูนเอาได้
โอ้ยมันสิเป็นตาในระยามฝนเนาะขนาดยามแล้งยังพอแห้งเลย
นั่นแหละเออ
ไปเฮ้ยกะเลาเฮาก็ได้มันแดดออกเลยเฮา
ถ้ากูจะกันมาครับหมอฮักโหด
โอ้ยกินมาเลยเฮ้ยข้าวปุ้น
เออ
หากบ่ได้ห่อแล้วบ่กล้าห่อเฮ้ย
ไป
บ้านเขาเจ้า
อืม
อาย
หอคอยแน่
เฮ้ย ไปพี่น้องไปพ้อกัน
ก็สิมาฝากแม่ค่อยบ่
ไปพ้อกันอยู่บ้านอาพี่น้องบ้านน้องซิโน่เนาะบ้านบักดำน้อยแหละพี่น้องเอ้ยกะเฮือนก็บ่ได้ไกลกันปานใดไปเยี่ยมยามมึงดูเพิ่นเป็นใดๆแล้วเฮาก็ไปตั้งแต่บ่ทันดำนาเนาะพี่น้องเนาะ ว่านนี่ก็ว่าสิแหว่ก็บ่ได้แหว่พี่น้องเอ้ยพาเอามาเฮ็ดอิหยังให้เอื้อยเนาะ น้องก็ขอเขาควรสู่สตาสตาขาดสิบเส้นเหลือสองเส้นสตาสิบสองเส้นนะ อืมเอื้อยนั่นก็ได้
เกือบขึ้นเรือเส้นเดียวยังสิเป็นอะไร
เหลือเส้นเดียวก็เมื่อยแห้งแล้ว
อ่า
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลก็คือว่าชาวลาวเฮาก็ถือเนาะก็แล้วเนาะแบบสตาขาดแล้วมันเมื่อยได้
แม่ แม่
เมื่อยลอยแล้วคนอยู่ดีๆไม่แห้งนี่ก็ ก็ย่างย่องๆอยู่แต่ว่ามันในจิตในร่างกายเฮานั้นมันเมื่อย
มันเพลียในร่างกาย
แม่น ดูเครื่องปลูกของพี่น้อง
สะออนทางสิไข่
อืมๆโอ้หัวสิงไข่กูในน้องมึงไปเอามาปลูกดีกว่าลายกระดอก
โอ้
อืม
เนี่ย
ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่น้องซีโน่ บ่แม่นว่าเออคันอยากถ่ายคลิปแล้วมาได้พี่น้องเอ้ย กะเฮากับคนคลิปเนาะมาก็ต้องถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องก็บ่ได้ว่าหยังดอกแต่เฮาเว้าเอง <laughs> เฮาได้นมแพ็คหนึ่งกะเราเอากะเหลากับแพ็คหนึ่งพี่น้องอะเฮาก็ได้มาม่านำจักเพิ่นสิกินได้หรือบ่พี่น้องมาม่าก็ได้
กินได้อยู่ดอกเรายังกินข้าวอะไร เก่งมากว่าเลย หนาวเลยล่ะ ฝรั่งก็งามจ้ะ
ลูกสาวพาล้มว่าซั่นดังไผย่าง รับบ่
อ่า แม่เฒ่าเป็นไง
เจ็บ โหมาบัดนี้ตัดผมสั้น
จื้ออยู่บ่นี่
อีผู้ทอนอีผู้ทอนด่าโกนมึงดูน่ะมึงดูน่ะ
ป้าจื้อให้ผู้ทอนดักโก
ปานน่ะปานน่ะก็ยังได้มาด่าเฮาน่ะมึงดูพี่น้อง
อ้าวซื้อนมมาฝาก ลูก
นมกับมาม่าเจ้ายังกินได้อยู่มาม่าน่ะอะ ล้างมือไปยังนั่นน่ะ
เอา ไข่ เอาคือไข่
มึงดูมาบัดนี้ไข่
มา
ลูกทั้งข้างบ่ก็เรามึงเอาดีๆอย่าละลุบๆปลุกลง ผู้น้าส่วนผู้น้าผู้ผู้ผู้
โอ้เดี๋ยวนะโอ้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 
อยากลุกพี่น้อง เฮ้อ
ส่วนนี่ให้ส่วนนี่มึงนะ ลูกบ่ได้
อึบเออไปซูนแห้งพะยาไปเจ็บ อืมลุก
ใจลูกเพราะว่า
ลุกเองบ่ได้เลย
ป้าบวมบ่ได้มึงไข่เบิด
บ่ได้มาเห็นแต่เฮิงจนล้มตาพี่น้องจนตกใจ
ติดในนมน่ะ
ปิดในนมแผ่วๆนะเฮ้ย
ขนาดเขาเห็น
อืมเดี๋ยวเขาสิเห็นนมแผ่วๆนะ
อายผู้บ่าว อ้าว
อืมติดไว้อายผู้บ่าว
กินบ่นมนี่
มือไข่แค้นไข่
กินบ่ได้
ไอ
ไข่
เออเพิ่นย่างพี่น้องย่างแบบบ่มีเตียงเนาะย่างเอาหัวเข่าจุเตา
บวม
เจ็บแห้งบ่หม่องเขาพาล้มนะ
แพง เออเราไอเลย
อืมไออย่าสูบแล้วเด้อยาน่ะ
ยา
ว่าว่าเป็นแห้งมั่ง ว่านี่ใบมาบ่อืม เปิดดูตีนแล้วนะ หนาวซะบ่เดี๋ยวนี้นะ
เบิ่งปืนเด้อ
หนาวฮะเราฮ้อนเหือแตก
โอ้ ว้าเฮ้ย เป็นอีหยังคือเป็นอันนี้
อ้าวเบาหวานเนาะมึงก็ได้
เบาหวานบ่
เออ ปาทิบวมแห้งอะไร
แต่เก่าบ่ได้บวมในนี่บ่เห็นบ่
ล้างมือล้างเออก็บ่ได้บวมเราจ่อยเฉยๆ ตุกจิกให้เราดีแล้วหนาวนะเอามาตุ่มอีกพื้นนั่นนะ
เออ
ล้างมือล้างตีน
นั่ง
ยังเว้าได้อยู่ยังด่าเฮาได้อยู่ วิทอนด่าโกนเพราะวะ หนาหนา <laughs> เฮ้ยยินข่าวกับยังมาเช้านี่นะ เฮาก็ดำนาแล้วบางอาทิตย์หนึ่งนี่แหละอาทิตย์ปลายแหละเฮาก็ดำนาแล้วนะ ให้บักมุมไปซอยมือที่สองมันบ่ไปจังหวะปล่อยมัน เน่ามันนี่
ว่าเป็นฮ้อน ปกตินะมาไปกินเพอพี่น้อง
ยาได้นะก็เราเราหนาวฮ้อนได้อีก
หนาว แข้งกับบวมขากับบวม
กินข้าว กับหยังมื้อเช้านี่ อืม
หลง
ลงแล้วพี่น้องจะกินกับหยังว่าซั่น
ข้าวเปียกแซ่บอยู่บ่ เบิด
เออ
เฮาปรุงให้
เออ
เอาเลย
เด้มาน้ำไส้นะคะซื้อมาแนวหมักค่ะ ให้เขาไปต้มให้เขาคันอยาก เฮ้ยเป็นแก๊สผู้เพิ่นเพิ่นเขาหูว่าเพิ่นมักพี่น้อง
เอาซื้อมาให้บ่
มาน้ำใสอืมลูกสาวแล้วว่า เรามากก็มาน้ำใสพี่น้อง
เอาเอาไว้เด้อไว้กิน
อืมโผมีแต่นมมีแต่หยังโผ เฮาซื้อนมดีดานี่น่าพี่น้องมาให้เพิ่น บักมุมไปไส
มึงไปเฮือนบุญเห็นติ
เออเออบ่เห็นมัน
ตอนนั้นเสียเอามามันหนักไง
อืมอืมอืม น่ะผู้เด้อฮะ
โอ้บ่จื้อเฮาติ
มาจื้อแต่เฮานี่ อ่า
ว่าอันนั้นน่ะมันจื้อ
หากันมาจื้ออ้อยอีกันนู่นน่ะ <laughs> โอ้ยไปตัดผมให้นะ เออโอ้ย
เออ กูดะมึงเด้อเฮ้ย
อืม
กูเท่านี้โกนอยู่แล้ว
อืม <laughs> บ่ได้ก็เราบ่ได้พี่น้องเพิ่นจื้อแต่เสียงเฮาอยู่พี่
เออ
อืม มาตัดผมนี่จะเป็นหน้าตาคืออีพ่อบัดนี้ เออ
คือคัก
นึกว่าอีใบมันสิมานอนมันมาแต่เช้าละค่ำแล้วมันเมื่อบ่ อืม เออเออเอออีกสองสามมื้อลูกสิมานอนนำ
เธอก็ยากอยู่
อืม
อยู่ไกล
ลูกเพิ่นก็อยู่บ้านลาดบกลาดแห่บ่ได้หม้องเฮาไปก็สว่าปีพุ่นล่ะ
ไกลเนาะ
ไกลหั้นแหล้ว
ไกล
พู้ทางลงท่าประซุมพู้ทางลงอ่าเขมราฐพี่น้องเอ้ย
เออลูกสาวหล่าบ่ได้มาบ่
อืม มันโทรมาอยู่บ่
โธ่
อืมเฮ็ดกินยังมุยมาเบิ่งดูผู้สาวน่ะผู้บ่าวว่าผู้บ่าวว่าไปถ่ายน้องสาวให้เจ้าเบิ่งแหน่บ่ได้เห็น
มันจะมาถ่ายเลย
บ่ได้เห็นแต่เหิงแหละ <laughs> ก็ได้ยินว่ามีกิ๊กมีกักอีหลีบ่
เหาะมีแล้วสิอยู่มันเหงาหัวใจยังนะหมอ
อืม <laughs> อย่าปากเจ้านะ
เราก็บ่ได้ยินดอก
เออบ่ได้ยินดอกพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเว้าตั้งแต่มีแต่ลมออกน้อยๆในคอเพิ่นน่ะนะ
เอ้ยคือควนแน่น่ะบ่
<coughs> มันบ่ลุกมันก็ควันตั่ว
บ่เอาใบเป่า
แล้วไสน้องเคยน่ะ
เลี้ยงงัว
อืมไปเลี้ยงงัว
อันนี้น้องเคยแหละ
เอ้ย
ว่าออกไป
<laughs>
อันนี้ดิเฮ้ย
เออ
กูก็ตกข่าววะเฮ้ย
กูก็ได้ยินแต่บักมุมเว้ากูก็บ่ได้รู้จัก
บ้านใด
บ้านเวินคูนบ่
มึงว่าว่ามึงไปดำนาบ่
อืม
ป้าอันนี้นี่
มัน มันเวินคูนอืมๆ
ได้น้องเคยแหละ
อืมน่ะๆๆๆๆ <laughs> จักหน่อยกูเว้าลำอีกได้น่ะอันอดอยากเว้าแต่เขานะ
เอามาเสียนะเรา
บ่เป็นหยังดอก
มันแหบเรา
เราบ่เราบ่ได้ร้อนเราหนาวนั่น
เออ
คันเราร้อนเราได้สิตุ้มผ้าห่ม
แต่เฮิงปานใดวะบ่
บ่ได้เฮิงมาได้นะงานเดือนนั่นแหละ
มาอยู่เป็นเดือนแล้ว บ่
เออ
อืม
แต่พอ
ไม่ใช่อีลอยอีลอยไปไสซะ
เฮ้ยสปอบ่เฮ็ดโพสต์เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเลย
ไปเล่น เงียบเลยวะ
ก็ว่าเงียบวะ
เออ
แต่กาวโพสต์
เออ
เออถึงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันมีมีกิ๊กมีกักแล้วพี่น้อง
บ่เฮ็ดโพสต์
โทรศัพท์ให้ร้อยเล่นบ่ได้เล่นนะโทรศัพท์
อืม
เออเฉพาะสมอย
เออ
เพิ่นกินข้าวกับหยังเช้านี่ถามว่าลงว่าซั่น
อันสั่วหมักแตงกับต้มปลา
อืมถามว่าลงแล้วซั่น
เออน้ำมือแหละ
อืม
ไข่จะเฮิงนะบ่อนแข้งขา
โอ้แต่หึงล่ะ
อืม
กลายมาอย่าคือบ่มีคนอยู่
มึงมึงชมเลาหรือมึงอุ้มเลาจั่งว่าพาเลาล้ม
โอ้ยเอาไปเข้าของหน้ามือน่ะมันลงมาแต่อันน่ะมันมันได้ครึ่งแล้วยังมันริ้วอยากไปเลย
อืม อ่า
เออจับหน่อย
อืมแหมเพิ่นเพิ่นหายครับ อ่า
เฮ้ยของมาได้ครึ่งแล้วยังเพิ่นบ่จะไปเลย
เฮ้อ อ่า
ๆเออ
บ่เราบ่ได้อยากไปคือกูว่าเอ็นเราดีด แบบเพิ่นมัน
แล้ว
เออ
สั่นนั่นนี่นะเราสั่นแนวนี้นะ
ยังสั่นอยู่บ่มือน่ะ
สั่นนั่นแหละ
อืม
บัดเราจับนั่นจับนี่น่ะมันสั่นแรงอยู่ซื่อๆน่ะบ่สั่นดอก
อ่าเวลาสิกินตะกี้หันยังแข็งแห้งเนาะขับรถจักรวื้นไป
ท้องก็คือไข่
เราบ่อายนะมึงละอาย <laughs>
เพิ่นบ่จื้ออีกันเลย
เพิ่นบ่จื้อได้เพิ่นบ่จื้อ
มาเบิ่งเฮิงจั่งอีกันเพิ่นจื้อแต่เสียงกู
อ่ะ
เออ
อีทอนั่นอีทอนั่นกีโกนว่าซั่น <laughs> โอ้จื้อขนาดเนาะ หูยังดีอยู่
โอ้ยดีเฮาเว้าไปเนี่ยได้ยินไปแต่เล่าอัน
อืม อืม อ้าว
จอก
พัดลม พัดลม
ลง
ทำบ่ได้ลงบ่
บ่มันลง
อืม
แต่ก็ลงนั่นแหละกินข้าวก็ยังก็ลืม
<laughs> อืมเราก็โดนๆมาที่หั้นล่ะพี่น้องเอ้ยก็ไปเวียกไปเวียกมัน
เมื่อวานนี่ก็มาซะบ่เห็นใบเอิ้นใส่
ไผเอ่อพาอีดำไปเบิ่งอัน
ทางทะโลน
อีแม่อีแม่อีอ้ายอยู่ศรีสะเกษบ่สบายคือกันอันก็ได้ ไปไล่เบิ่งสะตาขาด
อืม
เออแล้วก็บ่ได้แว่พาว่าเมื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นนะเมื่อเตรียมเมื่อบอกอีแม่ให้เฮ็ด <coughs> แม่เฒ่าถามหาแม่เฒ่าเลิงนั่นแม่อีแม่น่ะถามหาแม่อีอ้ายนั่นถามหาอีหาน่ะบ่เห็นว่าซั่น
ถ้าการบูนนี่เบิดยังยังแอบเนาะ
แล้วถามหาบ่
ยาอยู่
บ่เชื่อบ่คือเชื่อเนาะ
เออ
เป็น
พอเสือกัน
ติดบ่นี่
พอเสือคือว่าแหละ
อืมถ้ามันเป็นหยังซั้นน่ะ
แล้วก็มาทาเพียง
เซาอายเออมันเย็น
ถามเซาไอ อืมคันเราไอแรงก็ซื้อยาดีไอมาให้เรากินนำติ เป็นน้ำน่ะ
โอ้ยกินเหมือนที่กินนะนะ
ยานะเป็นแพงใสๆนะกินแล้ว
มีคือเคี้ยวน่ะ
เออบ่แกนั่นคือคิงหั่นใด
อันกินลงแล้วมันมันเย็นคอนะเฮ้ย
เออเป็นเม็ดใสๆนะแล้วมันสิเศร้าได้
อื <coughs> ม
แบบว่าเฮาเวลาเฮาอายแล้วมันสิเย็นจ้อย
อืม
คอ
ยาอันนี้เด้ยาตะหมอทานหมอเราก็จัดนั่นน่ะ
ไปหาหมอซะบ่
โทรเขาจะเอามา
หมอทางใดน่ะ
หมอทานหมอตุยเด้หมอตุยตุยในบ้านกันคันตาจานเลย
มัน อ่า
อ๋อ โทรเขาเนี่ยเขาเจ้ามาเขาก็มาบ่
อ่ะแล้วก็จัด
หอยมากทีหนึ่งคือว่าแพงบ่
เออ
พริกน่ะได้ลูกเองบ่ได้
นอนนำกันนี่แหละเนาะ ฮะ
งุ้มแล้วนอน
ตัวนอนอยู่ห้องเขา
เด้บักมุมนอน
อืม
<laughs> นอนกับอีทิม
นี่มองตัวบ่
ตะกี้เขาก็นอนนี่แหละตะกี้ก็ได้
เออ
เขาขึ้นนอนเทิง
เออ เออ
<laughs> มันบ่เว้าดอกพี่น้อง พี่น้องจะได้ยิน <laughs> ฮะอายุจักปีแล้วกิ๊กน่ะ
สามสิบตายแล้ว อันนี้อวยแล้วหนึ่ง
สามสิบปลาย
โสด
สะเฒ่าเฒ่ากว่ากูอีกบ่ กูก็สามสิบสี่แหละ
เราสามสิบห้าสามสิบหก
อืมอืมก็สิพอๆเขา
สามเฮา
แม่บักเทนเนาะอืมๆๆอืม อยากเห็นเด้เนาะ <laughs> เรียกง่วงหันถือขาวบ่
ถือแล้ว
ว้ายบ่ได้เห็นดอกซะนะถือขาวพี่น้องเอ้ย
มาจักมาไวมันก็บ่อีกงัว
ลูกสาวไปนำบ่
อืม
มานะนอนมันดิ่นอยู่
อืม
หมูเขาคามใหญ่
เออ
เฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคน อ้าวทรงผมนี่เนาะ คือบ่ตัดออกให้อีกแน่นี่น่ะ
ให้กระตัดเธอเดียว
อืม